ได้ข่าวว่าตอนเช้าเนี่ยนอนไม่พอใช่ไหม
ใช่ ใช่นอนดึกมากแล้วก็เวลานอนน้อย
นี่นำเสนอแม่พูดเลย นี่ รีวิทัล
อืม
เอาไปฉีกซองกินเลย
ไหนมาลองหน่อยแม่
กินง่ายกินง่ายพูดเลย ตัวนี้นะมันป้องกันแสงรังสี UV ด้วยนะแล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวแล้วก็ลดความหมองคล้ำฉีกได้เลยฉี
ฉีกไม่ออกแม่
กออกสิ
ออกแล้ว
อ๋อ
รสชาติอร่อยมากนะแล้วแบบนี่
หอมด้วยหอมด้วย
และเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนถ้าคนไหนเป็นคนที่หลับยากนะ
เออแต่หอมจริงนะขนาดนั่งใกล้ๆยังหอม
อันนี้ทำเนี้ยให้นอนหลับสบายมันมีส่วนผสมของพวกสเต็มเซลล์นะ
อันนี้กินช่วยอะไรครับแม่
ก็ที่บอกไปไงไม่ฟังบนฉี่ พูดไปฟังแล้วไม่ฟังก็บอกแล้วรังสี UV ชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวลดความหมองคล้ำ
เป็นไง
ลดการอักเสบของกระดูกและที่สำคัญปกป้องสมองด้วยสมองไม่ดีต้องปกป้องสมองนะ
โอ้แน่นอน
บำรุงหัวใจแล้วก็ลดการเหนื่อยล้าเป็นไงรีบกินมันกินง่ายตัวนี้มันกินง่าย
โอ้แม่เหมือนมีพลังเลย
รีวิทัลเนี่ยมันดีจริงๆตัวนี้มันลดแล้วมันแบบผสมแบบว่าสารสกัดจากผลไม้หลายๆชนิดมากนี่แล้วมีอีกตัวหนึ่งนี่ให้ดู เจลลี่มิกนะฮะ
อ๋อมันเหมือนเยลลี่ใช่ป่ะเหมือนเจลลี่ใช่ไหมแม่
ใช่หนูเคยกินใช่ไหม
ใช่
มันอร่อยมันกินง่ายจริงๆตัวนี้รสมากนี่ตัวนี้นี่ลองชิมดูนี่
มันเป็นแบบเจลลี่เห็นไหม
หอมไหม
ตัวนี้นะมันทำให้ผิวขาวใสนะด้วยกลูตาไทโอนนะแล้วก็ผิวสวยสุขภาพดีนะดูอ่อนเยาว์นะและสิ่งสำคัญที่สุดนะมันทำให้หุ่นเราดูดีดูเป๊ะด้วย แบบว่าตัวนี้มันพกพาง่ายไม่ต้องคิดมากอะไรเลยจริงๆจริงๆแล้วยิ่งผิวอย่างนี้นะผ่องมากนี่แต่มีตัวคุณแม่มีตัวไม่เหมาะกับหนูแน่ๆเลย
กินง่ายอร่อย เหมาะกับใครแม่
นู่น
เหมาะกับอีอ้วนเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วนี่ซีเซนเนี่ยมันเป็นสารสกัดจาก
มิชลิน
ผลไม้9ชนิดด้วยกัน บอกกับอีนี่
ของอะไรแม่
มิชลินใช่ไหม
อีอ้วนมิชลิน
เอามา
ดูตาที่ดูก่อนนี่ตัวนี้มันดียังไงนี่
ตายแล้ว
โยโย่ไหมเนี่ย
ไม่มีโยโย่แน่นอน
คราวที่แล้วแม่ก็ว่าไม่โย
ไม่โยแล้วไงไม่โยจริงๆยืดมันมีสารสกัดจากธรรมชาตินะ
ยืดเลย
100% 9 ชนิดด้วยกันนะรู้ไหมพัดมันมีกระบองเพชรนะ ส้มแขกนะ L-Carnitine นะสารสกัดจากชาเขียวนะแล้วก็เห็ดนะแล้วก็สารสกัดจากแอปเปิลผงสาหร่ายแคลเนี่ยแคลนะแคลคาดนะแล้วก็ส้มสีเลือดนะแล้วก็มะม่วงซันซาเห็นไหมมันเลิศอย่างนี้นี่เองนะ
ใจสั่น
ไม่ใจไม่สั่นนะมันทำให้แบบคือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าหยุดทานแล้วไม่โยโย่
ไม่อ๋อง
ไม่อ้องเปลี่ยนไขมันเป็นกล้ามเนื้อไม่มีผลข้างเคียงนะจ๊ะระหว่างทานแล้วก็เร่งการเผาผลาญของไขมันวัตถุดิบของมันเนี่ยสกัดจากสารธรรมชาติ 100% และสัดส่วนหล่อนจะเป๊ะกระชับและสิ่งสำคัญเนี่ย เป็นคนชอบตะกะใช่ไหมมันทำให้อิ่มเร็ว
เอาน้ำมาตูม
เอาน้ำให้พัชราแมลงวันหน่อยสิ
เอาน้ำมา อยู่ตรงแม่ปะ
น้ำอยู่ด้านหน้าไหม
พัชราสิดูซิว่าเป็นยังไงบ้างจริงๆทริปสังขารนะกลับไปนะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการเปลี่ยนแปลงของพัด
ดูนะ ถ้าก็จะมากจะน้อยแล้วแต่
แล้วแต่ตัวบุคคลนี่นะอยู่ที่การเผาผลาญของตัวบุคคลนะอ่ะลองกินดูจริงๆนี่กินง่าย นะเห็นไหม แหมกินจริงๆนะจ๊ะ โยเพื่อน นะก็วันนี้นะฮะก็สรุปเลยแล้วกันนะครับก็ ต้องขอบคุณนะฮะ บีวิทัลนะฮะตัวนี้นี่นะฮะ ต่อไปนะฮะเจลลี่มี่ของเรานะฮะอร่อยมากนี่ผิวขาวใสนะฮะแล้วก็
อันนี้กินได้จริงไหมโย
อีอ้วนมานี่เร็วซีเซนสำคัญที่สุดคืออะไรที่ดมๆน่ะ
นี่
นี่
อย่าลืมพกติดตัวตลอดเวลาเลยนะฮะ
ยาดม
เชอเอ
เชอเอม
มมีแบบหลอด
กับแบบกระปุกแม่
แบบกระปุกอย่างนี้นี่กระปุก แล้วมีแบบยาหม่องนี่นะนี่อย่างนี้
และหน้ามืดใช้ดีมากเลยแม่อันนี้
ใช้ดีถ้าหน้าสว่างก็ใช้ไม่ได้ใช้แต่หน้ามืด
ใช่ มีรุ่นหลอดและรุ่นกระป๋อง
นะ กระป๋องแล้วก็เป็นกระปุกก็มีไอ้เป็นแบบว่าเป็นเหมือนยาหม่อง
อ๋อไอ้ที่หมุนหมุนปะ
สามสีสามกลิ่นสามคุณภาพของเชอเอมนะฮะ
C ก็คือมาจากตัว C เอง เซนก็เหมือนว่า C นำส่งความสุขให้ทุกคน เริ่มแรกคือ C เป็นคนชอบดูแลตัวเอง แต่ว่าเป็นคนที่ชอบทานมะม่วงมาก และมะม่วงเนี่ยมันทำให้อ้วน นิตยสารเล่มหนึ่งพูดถึงคุณสมบัติของมะม่วงพันธุ์ชันสา มะม่วงชันสาเนี่ยจะปลูกอยู่แถวเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยจะเป็นภูมิอากาศที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจอภูมิอากาศที่บริสุทธิ์เนี่ยมะม่วงพันธุ์นี้สามารถผลิตสารโพลีฟีนอลได้ สารโพลีฟีนอลเนี่ยสามารถช่วยในการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี พอรู้จักมะม่วงพันธุ์ชันสาแล้วเนี่ยเรามีความคิดว่าเราจะเอามะม่วงพันธุ์นี้มาทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด ต้องบอกก่อนว่าซีเซนไม่ใช่ยาซีเซนคืออาหารเสริม แต่การที่เราจะได้อาหารเสริมขึ้นมาสักตัวเนี่ยเราจะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงซีเลยนำโปรเจกต์ซีเซนเนี่ยเข้าไปคุยกับทาง Innova Lab ซึ่งเป็น lab อันดับหนึ่งของเอเชีย ถ้าถามถึงความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราซีมั่นใจเกินกว่า100ค่ะ เพราะว่าทุกขั้นตอนซีทดลองด้วยตัวเอง กว่าจะถึงวันที่วางขายวันที่ 19 พฤษภาคมซีบอกเลยว่ามันเกิดการเลื่อนแล้วเลื่อนอีก เพราะถ้าไม่ดีจริงซีจะไม่ยอมปล่อยให้ใช้คำว่าซีเซน
โอ๊ย ทำไมลมไปกันเร็วจังเลย อ๋อนี่ไงที่ไหนเนี่ย
ที่พักเราไงแม่
พักก่อน
ใช่
จะพักอยู่คนเดียวเลยพักกับ
อ๋อ
วัดสมเด็จครับ
ประตูไปเลย
วัดสมเด็จ
วัดสมเด็จ
ใช่
อ๋อ
อ๋อนี่วัดเนี้ยคือเป็นวัดที่อยู่ทางเข้าตัวเมืองสังขละบุรีแล้วก็สถาปัตยกรรมนะคือจะแบบว่า
อืม
อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ
มอญ
มอญพม่า
พม่า
มาผสมกันแบบ
ผสมกัน
ใช่เพราะว่าสังเกตได้พระของพม่าเนี่ยจะไม่เหมือนพระไทย น่าจะหวานเห็นไหมแล้วแบบ
อ๋อ
ทาปากทาอะไรอย่างเงี้ยมีการแต่งแต้มอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
แต่สังเกตดิแม่คือแบบว่าพระของพม่าจะแบบมีพวกองค์ประกอบแบบ
เพราะ
เครื่องอะไรเยอะเยอะกว่าพระไทยใช่ไหมแม่
ใช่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  ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะมีเครื่องเขาเรียกเครื่องทรงใช่ไหมเ
เครื่องประดับเยอะ
ใช่
ครื่องทรง
กว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สบายเพชรพลอยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความชอบของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าดูได้นั้นนี่
แต่เราลองเดินข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า
รอแป๊บหนึ่ง รถมาแม่
เขาบอกว่า อะไรป่ะคือคนไทยเราคืออะไรป่ะไปมาลาไหว้ใช่ไหมเรามาแล้วเราก็ต้องไหว้ก่อน
โอเค
แต่เราต้องวิ่งข้ามถนนก่อนนะตอนนี้
ไหว้พระ ต้องวิ่งสิ โอ
เราร้อนไหมเนี่ยตอนนี้
้
ฮะ
ร้อนไหม
ร้อนมาก
เนาะดูสินี่
แต่ลองสังเกตดิแม่เขาจะมีเหมือนแบบพญานาคหมดเลยเนาะ
ใช่ อืม
ไหน
นี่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 
เออใช่
เป็นพญานาคหมดเลยเห็นไหม
เนี่ยพญานาคหมดเลยนี่ไง
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงตรงเสานี่ไง
เต่านี่ไง
อ๋อ
เราสังเกตที่เราตั้งแต่เราเข้ามาแล้ว
เนี่ย
พญานาคของมอญจะคล้ายๆงู ใช่ผมมองเป็นคล้ายๆงู
ก็งูเปล่าวะ
เออ
พญานาคมันก็คืองูเปล่า
ใช่
นาคี
มันก็คืองูเปล่า
ใช่ไหม ใช่คืองูใหญ่
อ๋อ
เออเพราะอะไรรู้เปล่าว่าทำไมพญานาคถึงอยู่กับวัดเพราะว่าตามตำนานแล้วตาม ที่เขาบอกเล่ามาว่า พญานาคเป็นผู้ที่ท่านเป็นชอบเป็นผู้ที่ชื่นชอบ ศาสนา
อ๋อ
ใช่ใช่
ที่แบบว่ามาบวชอะไรเงี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้บวชไงนางต้องแปลงร่างเป็นคนไงนางว่ะขอโทษครับ
แล้วพญานาคที่ไหนตั้งในห้างมีบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีนะก็ต้องอยู่ในวัดอย่างเดียวที่เดียวนะฮะ
ไม่มี แต่ว่าเป็นมีกล่องเป็นกล่องมีนะ
อ๋อเป็นกล่อง
ไม่ขีดไฟไง
ไม้ขีด
ลามแล้วก็ตบปาก
แล้วก็แน่นอนวัดมอญอ่ะคือส่วนมากสังเกตง่ายเลยคือจะมีหงส์
ขอโทษครับ
จริงๆคือเป็นหงส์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 ซึ่งอันนี้ก็คือเสาหงส์
หง ใช่เออ บ้าหงนี่พม่าป่ะลูก
พม่าหรือมอญมอญด้วยแม่
พม่า มอญด้วยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าจะเป็นเสาหงส์เลย
นี่ดูคนนี่นะจะนุ่งสโลง
เราจะได้ใส่แบบ
ใช่
เดี๋ยวเราจะต้องนุ่งสโลงแบบนี้
นี้ไหมแม่ จริงเหรอเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
จริงๆเคยใส่สโลงเปล่า
ไม่เคยครับเคยจะเอากระโปรงมาใส่อะ
เคยใส่แต่ตอนใส่เป็นผ้าเนี่ยผ้าเช็ดตัวได้ไหมเหมือนผ้าเหมือน
เวลาแต่งหญิงออกไปเที่ยวเงี้ยแม่
คล้ายๆผ้าเช็ดตัวคล้ายๆผ้าเช็ดตัวเหมือนผ้าขาวม้า
ป่ะแม่ อ๋อ ดูดิเขา
อืมนี่ดูเขา
ยัง
เห็นไหม
ไหว้เราก็ต้องไหว้บ้างป่ะแม่
จะบอก จะโอ้ใช่สิเห็นไหมล่ะ
เราก็ต้อง
ออกมาแล้วเรา
ดูสิ
ต้องไปไหว้ก่อนนะฮะ
ใช่ไหม นี่เห็นไหมเขาบอกคนพม่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบในเรื่องศาสนามากๆ สังเกตได้คืออะไรถอดรองเท้า
ใช่
ถอดรองเท้านะ
ถอดรองเท้าตั้งแต่ตรงนู้นเลยแม่แต่เราอะ
ถอดนะ ควรถอดนะเพราะว่าคืออะไรรู้เปล่าแม่เคยไปพม่ามาเขาให้ถอดรองเท้าก่อนทางที่แบบขึ้นอะไรนะเจดีย์ชเวดากองเลยนะให้ถอด
อ๋อ
จริง เพราะเขาซีเรียสมากสมัยก่อนเนี่ยที่อ่านประวัติมานะ สมัยที่ฝรั่งนะมันเข้ามาบุกพม่าน่ะแล้วเขาจะเอา เจดีเนี่ยเพราะที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยมีทองอยู่ข้างบน
อ๋อที่เผาใช่ไหมแม่
ใช่ที่เขาจะไปเอาฝรั่งจะไปเอาทองแล้วประมาณว่าคนพม่าไม่ให้เพราะฝรั่งเนี่ยคือเขาไม่ถอดรองเท้าแล้วเขาจะบุกเลยนะแล้วคนพม่าก็ขวางโดนฆ่าตายหมดเลยนะ
อ๋อ
ตามทางตายหมดเลยใช่ไม่ใช่รองเท้าไปเพราะว่าคนฝรั่งเขาไม่ถือ
คือไม่ให้ใส่รองเท้า แล้วไหว้พระด้วย
ดีกว่า
ไหว้พระก่อนมา
ใช่
นี่ไหว้พระนี่ อู้นุ่มเลย
มันต้องบอกคุณผู้ชมนะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังรังสีนะ
สวย ในการฟังแล้วก็ในการชมรังสี หาร นะ สามที่ลูก ก็บอกไปว่าก็อธิษฐานไปเมื่อสักครู่ว่า วันนี้พวกเรา3คนมาถ่ายรายการ The Knot on Tour กลัวที่ไหนที่ สังขละบุรีก็ขอให้แบบงานของเราราบรื่นไปด้วยดีแล้วสีแต่ตะกร้อเลย
เฮ้ย
ตะกร้อเด็ก
เล่นเล่น
ไม่แต่ก็ปกติไม่ได้เตะนะแม่รังสีอะครอบปาก
อ๋อ
คอปะอ้าว
ขอปาก
ไม่
อ๋อแต่วันนี้ไม่
ไม่ช่วงก่อนใช้อยู่เดี๋ยวนี้
หลุด
ได้ใส่มาไง
เลิกใช้แล้ว
จากปากแกมาหรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้ใส่มาไง
หลุดมาจากปากแกหรือเปล่าตะกร้อเนี่ยฮะ
เปิดแล้วแม่เร็ว
แม่นี้
ตลาดเปิดแต่ตลาดเปิดนี่ไปดูตรงนั้นก่อนนี่ไปดูประวัติวัดสมเด็จก่อนแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าจะเขียนไว้ ไปดูกันอันนี้คือเป็นวัดที่เป็นวัดประตูด่านและทางเข้าสังขละบุรีนะฮะ
ตามมา
ที่แม่บอกมานอนนะแต่ก่อน
ไม่ใช่เพื่อนอยู่รีสอร์ทอยู่ที่นี่ไง
เดี๋ยว เข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
นี่
แต่คือแบบว่าเก่ามากเลย
เนี่ยต้องบูรณะนะเนี่ย
ดู
ใช่ เขาอาจจะแบบว่าโครงอย่างนี้ไหมหรือเปล่าแม่
สังเกตพระพม่าจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าทรงกลดใช่ไหมเป็นไฟ
แวบแวบวุบวิบวิบวิบแวบแวบ เราก็มาถึงแล้วเราก็ใส่ตู้บริจาคก่อนเลยดีกว่า
คือบริจาค ที่เห็นนั่นคือรูปภาพของ หลวงพ่ออุตตมะนะ
อ๋อ
ในหลวงพ่ออุตตมะ
ภาคเหนือเนี่ยที่ใช้ไอ้นั่นอ่ะไม้พอตีแล้วมันจะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
นี่พ
อาจจะเหมือนระฆังกับแม่มันคืออะไร
ระอุปคุตพระศิวลีที่แม่เช่า
โอ้เต็มเลย
เนี่ยอันนี้เก่าแก่มาก
ใช่
เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยแต่ละ
ไม่มีพระอยู่ด้วยแม่
เนี่ยจะอยู่ที่อยู่จำได้ที่แม่เช่าเนี่ยเก่ามากเนี่ย
นี่พระศิวลี
จำได้ไหมพระศิวลีนี่พระอุปคุต เนี่ยเก่าแก่มาก พระเหล่านี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ พระเหล่านี้จะอยู่ตามช่องลมของวัดวังวัดของหลวงพ่ออุตมะและแบบว่าเผอิญหลวงพ่อน่ะมรณภาพแล้วก็วัดก็ทรุดโทรมเขาก็เลยเอาเนี่ย
วัดใช่
นิลงมาเช่ามาให้ประชาชนเช่าแต่เนี่ยแม่ว่าต้องอยู่ตรงนั้นแน่
ซึ่งน่าจะเยอะมาก
ๆเยอะมาก ควรจะเช่าไปเลยนะ
เขาให้เช่าหรือเปล่าแม่
แต่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวกระจกมันกระจกจะแตกง่ายด้วย
นี่ เคาะตีเฉียงเฉียงข้างๆไม่ใช่
ตรงเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวนี่
ยังไง
เขาตีแบบนี้ นี่ ตีอย่างนี้
อิ่ม
ไม่เขาตีแบบนี้จริงๆ
นี่แต่ถ้าเผื่อมันพลาดแล้วมันโดนจมูกจะทำยังไง
ทำไม
สังขาร
หน้านี่แพงมากนะ
นี่
นี่หน้านี่แพงมากนะ
ปึ้งเนี่ยมาฟาดเราบนจมูกจะเป็นยังไงใครรับผิดชอบ โอ้
ไป
ตกใจไม่ใช่ตกใจเสียงนะตกใจที่มันจะฟาดโดนจมูก ตายแล้วเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันดีกว่า
ถามพระเลย
นะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูตลาดกัน
ตลาดดีกว่าว่าตลาดเนี่ยแบบว่า ที่สุดนี่ถือว่าถึงตัวเมืองสังขบุรีจริงๆเลยอะไรคุณพัด
คืนผิวสวยสุขภาพดีลดวัย Premium Quality Product กับหนทางสู่ผิวสวยแห่งอนาคตบนใบหน้า ผิวสวยเรื่องเล็ก ดูเด็กเรื่องง่าย กับผลิตภัณฑ์รีวิทัลการันตีคุณภาพโดยหมอชลทิศแห่งธีรพรการแพทย์ สนใจสั่งซื้อหรือสมัครเป็นตัวแทนได้ที่ Facebook Shop www.facebook.com/drcholathitcollagen
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบเจลลี่ เพื่อดูแลผิวพรรณ เจลลี่มิกคอลลาเจนดีท็อกแค่ฉีกซองเคี้ยวก็สวยได้ คอลลาเจนรูปแบบเจลลี่ หอมหวานอร่อยทานง่ายพกพาสะดวก ตัวช่วยดีๆที่ให้คุณครบ 3 คุณประโยชน์ การันตีคุณภาพโดยหมอชลทิศแห่งธีรพรการแพทย์ สนใจสั่งซื้อหรือสมัครเป็นตัวแทนได้ที่ Facebook Shop www.facebook.com/drcholathitcollagen
แม่ที่นี่ที่ไหนอะ
ตลาด
ตลาดอะไรล่ะ
ชื่อตลาดอะไรแม่
ตลาดสังขะ ตลาดสังขบุรีอำเภอเมืองสังขบุรีนี่ตลาดเป็นอย่างนี้มีอะไรหนมครกด้วยรู้จักตลาดป่ะ
รู้จัก
อ๋อ
มีของขายไงนี่คือตลาด
แต่มึงตลก
แต่
อ่ะ
แกตลกนี่คือตลาดนี่
อ๋อ
หรือว่ามันไม่เต็มป่ะแม่
คือตลก
ได้
ใครไม่เกิน
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกเลยว่าตลาดเดี๋ยวตอนนี้คือของก็ยังขายแบบไม่แน่นเพราะว่ามันยังแบบว่า
มันยังไม่เย็นเต็มที่เลย
ใช่กลางคืนก็แบบว่า ของจะแน่นหมดเลย
แม่ที่นี่มีสโนไวท์ด้วย
นี่กลางคืนตลาดปิดกี่โมงครับนี่แม่ค้าสวยมากพูดเลย
จริงๆมีวันเสาร์กับวันอาทิตย์เมื่อวานค่ะ
อ๋อเป็น
ถนนคนเดินค่ะแต่ว่า
ตรงไหนฮะคนเดินตรงไหนฮะ
เขาจะมีตลาดตรงนี้ค่ะยาวถึงตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ถนนเลยแต่ว่าวันนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อนี่คือตลาดปกติ
ใช่ค่ะตลาดปกติ
ปิดกี่โมงฮะ
ก็2-3 ทุ่มอะค่ะก็เริ่มปิดแล้ว
มาขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ขายก็เริ่มเย็นๆเลย
มีคนช่วยยังอ่ะ
อันนี้เอ้าอันนี้ไม่ใช่คนละเรื่องนอกเรื่องนอกเรื่อง
เอาละ
อันนี้รายการอะไรคะ
The Knot on Tour
The Knot on Tour
เห็นไหม มาช่วยพี่เขาขายเลยช่วยน้องเขาขาย อันนี้ทำไมเป็นอย่างลูกๆอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ควักค่ะ
ควักไงอ่ะ
ควักเงี้ยค่ะ
ควักซิเล็กควักซิยังไง นนยังไงอ่ะ ทำ
เนี่ยค่ะทำ
อันนั้น
เอ้ยมันมีรูคืออะไรอ่ะรู
คืออะไรครับ
มันคือแตงโมแต่อีนี่มึงเห็นอะไร
อ๋อ
มึงจับแตงโมเหรอ
ไม่ใช่ผมถามว่ามันต้องควักใช่ให้มันเป็นกลม
ๆใช่ค่ะ ที่เขาทำแบบบิงซูอะค่ะ
อ๋อไม่เคยกินมัน
ลองควักได้ลองทำเด้ลองทำลองให้
ขอลองได้ไหม
มันจะเหนียวอ่ะ
ผมเดี๋ยวเหนียวไม่เป็นไรผมชอบอะไรเหนียวเหนียว ควักต้องเบาๆใช่ไหม
น้ำลายไงเราเหนียวเหนียว
ดำมากเลย
นี่นะ
ค่ะ ควัก
อันนั้นขาดทุนบดีควักอย่างนั้นน่ะแม่ค้าขาดทุนบดีมึงควักไปถึง
ได้เห็นไหมเป็นกลมอยู่นะ
อันนี้ได้มาอันนี้ถือว่าดีมา
อันนี้ผมขอเลยนะ
ได้ค่ะ
เลว ไปแล้ว นี่ไหนๆก็ได้ไหนๆแล้ว เล่นเกมดีกว่าก่อนจบเล่นเกมดีกว่า เดี๋ยวให้น้องตัดสิน นี่เดี๋ยวเล่นเกมสองคนเดี๋ยวให้น้องตัดน้องชื่ออะไรลูก
ชื่อมีมี่ค่ะ
น้องมีมี่เดี๋ยวให้มีมี่นี่ร้านควักร้านอะไรนะ ร้านปุยเมฆ ร้านควักให้มีมี่ตัดสินเดี๋ยวพี่จะเล่นเกมแล้วตัดสินว่าสองคนนี้ใครแพ้ หรือชนะ
โอเค
โอเคไหมมีมี่โอเคไหมพี่พัดอยู่ไหนอะ
นี่
มานี่เรียกไปไหนล่ะเธอ
หิวไป
โอ้ยแหมมากินซีเซนดี
เข้าตลาดปุ๊บพี่พัดนี่คือจะหายไปจากเรา
นี่อาหารไงอีนี่ก็มาตามกลิ่นเล่นเกมอะไรดีพี่พัด อย่าให้มีมี่เป็นคนตัดสิน
เกมในตลาดเหรอ
ในฐานะที่แบบว่ามีมี่เป็นเจ้าถิ่น
เอาง่ายๆในเมื่อมาร้านเขาช่วยเขาหน่อย
ทำอะไร
แตงโมกี่ลูก ให้3 ลูก ให้
มีสอง
ทำแตงโมนะ2 ลูกนั่นแหละผ่าครึ่ง
ทำไม
ให้จับเวลาภายใน30 วิใครได้มากที่สุดก็
อีบ้าปลาบัวพี่เขาสองลูกไม่ใช่เหรอผ่าไง
คนละครึ่งไง
คนละครึ่งไง
แล้วทำไงอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ปั้นแบบเนี้ย
ให้ควัก
แล้วเดี๋ยว
แล้วเขามีที่ควักอันเดียวไม่ใช่เหรอ
ก็ทีละคนไงจับเวลา1 นาที แล้วทีนี้ใครแพ้ ต้องวิ่งถอดเสื้อรอบนี้แล้วพร้อมตะโกนตลอดเวลาว่า The Knot on tour กลัวที่ไหน
รอบนี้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 
แน่นอนเนาะ
ไอ้ถ้าเขาแพ้ถอดเสื้อยังโอเคถ้าผมแพ้ถอดเสื้อตำรวจวิ่งไล่เนี่ย
จับเวลาไงอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปแม่ไปไถ่มาให้ไม่เป็นไรเชิดได้
หน้าแม่โอเค
เงาแม่ใหม่
แพ้
จับเวลายังคุณพาร์ท
แป๊บนึง
ควักเสร็จแล้วใส่เข้าไปอย่างนี้ก็ได้
ครับเริ่มก่อนใช่ไหม
ใครควักหมดก่อนใช่ไหม
ให้ลูกตูมก่อน
ใครควักหมดก่อน
ภายในไม่ได้ติดลูกกี่วินาทีนะ
อ๋อ
30 วิ
ฟังเอาเสร็จไว้ไหนอะ
สวยด้วยนะไม่สวย
เอาเสร็จแล้วไว้ไหนฮะ
ไว้ในนี้ก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมฮะดูทางบ้านดู
ทางบ้านดู
30 วิเอามือถือแม่ นางใช้อะไรไม่ได้ใช้อีกนะ
เริ่มยัง
พร้อมนะ3 2 1
ต้องสวยด้วย
หมดเวลา
น้องมี่มารับนับสิลูกกี่อันให้น้องมี่นับตรงนี้มาตีลูก
ผ่านต้องเอาที่ผ่านเลยนะ
ผ่านหมดเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7สวยงามอันนี้
หมดใช่ไหม
ผ่านหมดไหมผ่านหมดถือว่าเป็นลูกที่สวยงามใช่ไหมลูกโอเค ต่อไปตา
ไม่สวยไม่นับนะ
ฮัลโหลแม่
ทำไม ทำไม
อ๋อ
ไกลมาก
หนีกลับไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
มาไกล
พร้อมนะ
พร้อม
หลังสี่นะ3 2 1
3 2 1
หมดเวลาแล้วนะมิมี่มาทับ มิมี่ไปไหนอ่ะ
นี่ค่ะ
1
แถวนี้มีห้องน้ำไหม
ทำไม 2 3 4 5
อันนี้ไม่เกี่ยว
ใครเป็นผู้ชนะครับใครเป็นผู้ชนะครับ
ถึงไม่เกี่ยวก็แพ้
มะตูมเป็นผู้ชนะ
เป็นไง
มะตูม
ไม่ใช่
มาเจ็ดอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยน้องจริงๆน่ะนนเนี่ยมา6ใช่ไหมลูกแต่ว่าน้องมี่บอกอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่ได้ ก็เหลือ5กันตอนแรกคือนางควักได้6ไงแต่นางควักได้6น้องมี่ตัดสินใจว่าอันนี้ไม่สวยตัดออกก็เหลือแค่5 มาพังผู้แพ้ทำอะไร
แน่นอน
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อแล้วก็พูดว่า The Knot on tour กลัวที่ไหน
วิ่งจากไหน
รอบเลย
วิ่งจากนี้
วิ่งจากนี่รอบร้านอ้อมไปเลยหนึ่งรอบ
นี่ออมนี่นะออมนี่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 
ไปถึงที่ร้านนะโอเคไหม ขอไปเลยก่อนไวเลสแม่
เอายังเอายัง
อ่ะอย่าลืมนะ keyword นะถ้าผิดวิ่งอีกรอบนะ
โอเค
ปุยเมฆน้ำแข็งใส
สังขบุรี
ตลาดสังขะ
ปุยเมฆน้ำแข็งใสตลาดสังขะ
กับ The Knot on tour กลัวที่ไหน
ออนทัวร์กลัวที่ไหน
รอบเดียวแกล้งผม
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเสื้อเขาบอกว่าอะไรนี่
Sorry
sorry กูบอกแล้วใส่เป็นลางอยู่ชื่อ <laughs> กูบอกจะใส่ตัวนี้มาเป็นลาง sorry เห็นไหม
อ่ะพร้อมนะ
โอเค
เรารู้ว่าคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมอยู่แม่ อยากดูการแกล้งกัน
จริงเนี่ยเทปนี้ผมบอกให้ว่า
ว่า
sorry
ไปเลย ไม่ได้ยูนะ แพ้ไงคนแพ้
ถือหน่อยจะตุ้มหน่อย
ให้ถือได้ไหม ให้ถือได้ไหม
ถือ
5
5 4 3 2 1ไปเลย
4 3 2 ไป
The Knot on Tour
กลัวที่ไหน
จากไหมฮะ The Knot on Tour กลัวที่ไหน
เราไม่ได้แกล้งนะจริงๆแล้วคือมันเป็น เกมนะครับคุณผู้ชม
The Knot on Tour กลัวที่ไหน
ช่วยไม่ได้บอกแล้วอย่าใส่ story มาก็ต้องอย่าง
ใช่
The Knot on Tour กลัวที่ไหนรู้จักปะรู้จักไหม
ที่เห็นนะ คะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
The Knot on Tour กลัวที่ไหน
ไม่รู้จัก นั่นแหละเหมือนขโมยอ่ะ
The Knot on Tour กลัวที่ไหน
เหมือนโจรอ่ะ
The Knot on Tour กลัวที่ไหน
เดี๋ยวแม้ว่าโชคดีนะไม่เป็นตูม
พี่รู้จัก The Knot เปล่า
นะที่ไปยางสีนะ
รู้จักไหมฮะ รู้จัก The Knot ไหมฮะไม่รู้จัก The Knot on Tour กลัวที่ไหน
จบที่ไหน
The Knot on Tour กลัวที่ไหนนี่ถึงแล้ว
ที่ไหน
แค่ ปุยเมฆน้ำแข็งใส
อะไรอะไรอะไร
อะไร
อะไร
สังขบุรี
อะไรอีกยังไม่ครบ
ครบแล้วสังขบุรีตลาดเนี่ยตลาดสังขบุรีมากินได้แตงโมอร่อยด้วยโดนเลยเป็นไง
โดนเลยโดนอีกรอบเลย
นี่
ชื่อรายการ The Knot on Tour กลัวที่ไหนครับอย่าลืมติดตาม
กลัวที่ไหน
เขาส่งซิกนะ
นะฮะ
เนอะ
พร้อมแล้ว
เป็นไงบ้างถามความรู้สึกก่อนเป็นไงบ้าง
เป็นไง
โอ้โห
ทริปแรก
เทป โดนแล้วโดนแล้วมาล้อเนี่ยตี 5 ล้อหมุน6
แล้ว
โมง
<laughs> อย่าบ่นก็บอกแล้วจะใส่ซอรี่มา
หมุนเท่าไหร่หมุนกี่โมง
ฮะ
ก็หมุน6 โมงไง
โอ้โห เกือบ8 โมง
เพราะใคร
บอกป๋านี่เลยบอกป๋า
เพราะใครเพราะใคร เพราะใหม่
เออ
เดี๋ยวก่อน
บอกใหม่ดูให้ดูหน้ามัน
อย่าเพิ่งดูเราจะพูดใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบคลิปแล้วเราค่อยมาเฉลยว่าอีใหม่คนนี้มันคือใคร
ใช่
แสดงว่าท่านผู้ชมคงสงสัยว่าใหม่คือใคร
อะไรก็ใหม่อะไรก็ใหม่แล้วมันโดนเนี้ยอีใหม่เดี๋ยวโดน หอยทอดทั้งกระทะนี่เปล่า
จะได้เหมา
ไป
อิ่มแล้วนะ
วันนี้ไปดูร้านค้า
ไป ดูร้านค้าดีกว่าเห็นไหม
ยาดมสมุนไพรตาเชอเอม สดชื่นถึงเนื้อแท้สมุนไพร
จริงแล้วตลาดนี้ของกินเยอะมากนะฮะ
โอ้ยต้องไป
เยอะมากจริงๆนี่อะไก่
เยอะยังไง
นู่นก็มีน้ำคือมีครบทุกอย่างถ้าเราแวะมาที่นี่นะฮะจะเป็นตลาดเล็กๆอยู่ที่สังขบุรี
อะไรนะอันนี้ไข่ไหม เยอะมาก
ตลาดสังขะใช่ของกินเยอะ
ใช่ ที่
แม่มันจะอ้วนนะ
มันจะอ้วนไหมแม่
ไม่หมายเพราะฉันมี4 เซนจ้ะฉันกิน 4
ไม่แต่
นั่งอ่ะ
เซน
แล้วนี่ทำมามันจะเดือดร้อนหรือเปล่า
ไม่เดือดร้อนแน่นอน
เออ
ตายแล้ว ระหว่างนี้รอเก็บเงินไง ถูกไหม
175 บาทค่ะ
ตายแล้วถูกเบลเลอร์
ท่านไหนนะ
175
175ภาษามอญพูดว่า
มุกลำโปโจ มุกลำโปซอ
มาลองมาปูสอน
แปลว่าเท่าไหร่
115
ให้พูดอีกทีมันไม่ได้
มาลองมาปูสอน
<laughs> อะไรนะ
มาลองมาปูสอน175
ไม่รู้วะ
ผู้ชาร์จ
พูดชัดด้วยนะ
บ้านอยู่นี่ปะเนี่ย
ไม่อยู่
จริงๆแล้วมะตูมคือคนที่นี่
ตุ้มสูงเท่าไหร่ลูก
ฮะ
ทำไม ตังทอน
ใช่ทีเดียว
อาตูมเถอะ
มาลองมาปุยสู่
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
ไม่ได้
มัวละเริ่มมัวละ
ไม่ได้
ป่า
มา
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะของรายการ The Knot on Tour กลัวที่ไหน
ตัว
ใช่
ก็ถือว่าเป็นเทปแรกที่เรามาเยือนตลาดสังขะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ยังไม่ลึกมากยังไม่ลึกมากนี่แค่กลิ่นอายเฉยๆ
เดี๋ยวเราจะมีที่ไหนอีกแม่ที่เราจะพาไป
โอ้ยสะพานที่
นี่เราจะไปสะพานมอญป่ะ
เด็ดๆของที่นี่นะสะพานมอญนะ รับรองแบบว่าสะพานนี้สวยเวอร์วังอลังการมากเป็นสะพานมอญที่ยาวที่สุดอันดับ2ของโลก
ซึ่งแอบได้ข่าวมาว่าได้ยินว่าเรามีการเล่นน้ำด้วยใช่ไหม
มีเล่นน้ำด้วย แล้วจะมีน้ำตกที่พบใหม่ในอำเภอสังขบุรีนะฮะก็
แม่เขาตบเอาลิไม่ยุ่ง
จบกันที่แบบว่าเทปนี้ก่อนตรงนี้ก่อน อันแรกสำหรับเทปแรกแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเทปต่อไป
เราจะไปที่ไหน
ที่ไหน
ใช่อาจจะ
ยังไง
ที่ใด
มีเปียกหรือเปล่าไม่รู้
กับรายการ
อาจจะมี
The Knot on Tour กลัวที่ไหน
ตัวยัง โอเค
ไม่กลัวกลัวที่ไหนแล้วเจอกันฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ดื่มด่ำเสพสุขสุนทรี กับการพักผ่อนในวันสบายๆ ท่ามกลางอ้อมกอดแห่งสายน้ำ ชองกะเลียรีสอร์ท ที่พักบรรยากาศธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ต้นไม้ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ รอคอยผู้มาเยือน และอิ่มอร่อยกับอาหารหลากหลายเมนู รสชาติพื้นถิ่นกาญจนบุรี มาชาร์จแบตเติมพลังให้กับชีวิต พักกาย หย่อนใจ ที่ชองกะเลียรีสอร์ท สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สนใจติดต่อสำรองที่พักได้ที่ 034 595 023-4 092 994 2492